โอ้ยน้อนางเอ๋ย คันผู้จบจั่งน้อง คันผู้งามจั่งน้อง ผู้ใดเด้มาปั้นหล่อ หรือว่าแม่เจ้าหล่อ หรือว่าพ่อเจ้าปั้น คืนนั้นบ่ได้นอนซะแหล้ว
เว้ย <laughs> พ่อแสงจ้า